เฮ้ยโฆษณาขายเก่งแน่เนาะว้าว ทำสร้างไว้แล้วเนี่ย เอา พูดนะ ทับเลยทับสร้าง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม วันนี้ก็ มาดู คุณแม่หางดีกับเสี่ยมิ่งตามเคยครับ เอ้า แต่ว่าสร้างหน่อยไปใส่วะ เอ้าแม่เจี๊ยบทำอะไรนั่น ถ้ากันเห็นยังนั่น เอ้าเปิดคอกวะ เอ้าเปิดคอกให้มิ่งน่ะ ตื่นแล้วนะ ตื่นไว้เถอะวะ เอาห้อยผู้ใดไม่เห็นยังนี่ โอ้รอยพี่ดาวใช่ไหม รอยพี่ดาวมาเล่นด้วยเมื่อเช้า เสียมิ่งของเราก็กลัวครับ มิ่งมันเล่นกับมิ่งเก็บกับน้องมิ่งแต่น้องมิ่งไม่เล่นด้วยกลัวย่าน เบิ่งครับ อยากเล่นกับพ่อเปาวะนี่ แม่นบ่ เดี๋ยวพ่อเปาขออนุญาตเล่นกับน้องมิ่งก่อนนะคุณแม่เจี๊ยบมา ถ่ายเป็นพิธีกรต่อหน่อย รับช่วงต่อจากพ่อเปาหน่อย
อะไร ทำไม
เออ ก็กดบริษัทเอง ยิงมาผู้ใดมาเล่นกองอยู่น่ะ ยิงมาผู้ใดมาเล่นกองอยู่น่ะหลายอยู่ แล้วมาล่ะ กำลังตื่นก็เลยบ่ทันได้สาปานใด กำลังตื่น กดติ๊กติ๊กดิไม่ใช่แบตหมด กดข้างล่าง แบตหมดไหม กำลังตื่นก็เลยว่าท่านสายไง เอาเดี๋ยวนี้ จังหน่อย นั่งขึ้นกองหินเลย
โอ้ยลม
โอ้ลมเสียงลมแรงมากเลย
โอ้
พายุเข้า
ลมแรงมากเลยมิ่ง โอ้ลมแรงมากเลยค่ะ
ช้างน้อย4 เดือน ดูตัว โคตรใหญ่วะ ถอยตูดมาแล้วถอยตูดมาแล้วที่นั่งเล่นที่นั่งเล่น
โอ้ยจะทำอะไรมิ่งโอ้ยจะนอน
ทับเกือบ เอาลงไปดิ เอาเบิ่งเบิ่ง เยี่ยเยี่ย เยี่ย เยี่ย อุ้ยอุ้ยสั่งหน่อยไหม สั่งหน่อยยังคือขี้วัดเนี่ยเยี่ย โอ้โห เรียนเต็มหนา เบิ้ง เอา สั่งหน่อยยังขี้วัดเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอา
โอ้ยขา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  ขาขา
โอ้ขาสูงขาสูงดีว่ะเอา เอา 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 เกือบ เอาเกือบไปแล้ว
สี่เดือนนี้ยังอ้อนได้อยู่นะคะ
เดี๋ยวจังไรวันมาได้แล้วตัวใหญ่หนัก
<laughs> ถ้าตัวใหญ่นี่อ้อนพ่อพอไม่ได้นะมิ่งนะ
ไปแล้ว โอ้เป่ากินไม่กับตาเรา
ได้นี่ได้อะไรนะกระดาษอะไรนะ
กระดาษ อยู่ เบิ้งนี่เหรียญดินรู้ โอ้ตัวใหญ่เบิ้งเบิ้งเบิ้งถอยก่อนมานักนักนัก นักนักนัก นักนักนัก สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน ครับก่อนเร็ว ครับครับครับ เอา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 
โอ้ก็ผมอยากนอนตากแม่พ่อเปา
อุ้ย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  หนักพูด
<laughs>
ตัวใหญ่หนักพุ่ง เกาข้างมัน เอา โอ้ยกี่ดิน เบิ่งเบิ่งมึงมาว่าเนี่ยเอาเอา เอา
อ่ะจุ๊บเหม่งดิ
เอา เอา
จุ๊บเหม่ง
จุ่มเนี่ยจุ่มเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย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 ขึ้นไปเลยเนี่ยเอาขึ้นไป ขึ้นไป เบิ่ง เบิ่ง เออทำเอาอีกแล้ว เบิ่ง เบิ่ง จากหน่อยมันยอมนอนเลยมันนี่ ดีด่ามึงกัน
โอ้ย นั่งหงายหลังได้มิ่งโอ้ยน่ารักจังเลยภาพนี้ อ่ะถ่ายรูปก่อนเลยหนึ่งสอง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มิ่งหนึ่งสอง
นิ่งๆนะอุ้ย
<laughs>
มันนิ่งเลย
หนึ่งสอง
สร้างยังเบิ่งตัว ขี่สั่งหน่อยก่อน ขี่สั่งหน่อยเนี่ยขับเลย ขับสั่งเลย
Oh no!
ขับเลย
เอา เจ้าเปานี่ทำอะไรเนี่ยอย่าทับผม พ่อเปาโชว์ริมแดงทำไม เอากางเกงขึ้นหน่อย
เนี่ย เฮ้ยโฆษณาขายเก่งแน่เนาะว้าว ทับสั่งไว้แล้วเนี่ย ลูกเว้ย วันนี้ก็เล่นอยู่ในบ้านฝนตกลิ้นดิ ริมกองดินหน้าบ้านแล้ว
ไม่ลิ้นมันหายแล้ว
บอกมันก็ตกเรื่องเที่ยวก็ตกแห้งเที่ยวก็ตกคอยเนาะ ปาดท้องไม่ไง ฮะ ส่วนไปเรียนแล้ว เฮ้ยจะขาหลังด้วย นั่งแล้ว
<laughs> จะนั่งตัก
โอ้หนัก ยังมานั่งตักต่อไป โอ้ สั่งครับโอ้บ่ไหวบ่ไหว บ่ไหวแล้ว ดูนะ โอ้ไก่ไข่ก็เกียงขาดากอยู่ เออ เฮ้ยอย่าขาหลังด้วยอย่าขาหลังเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เบื้องหนังสั่ง พุ่งพุ่งน้ำมันด้วย
พุงย้วยเหรอ
เออพุ่งย้วย
พุงย้วย
ย้วยเอ้ย เอ้ย
นั่งตัก
เอ้ย เอ้ย
นั่งตักเนี่ยพ่อเปา
โอ้ มานั่งตากกันเว้ย เบื้องตัวของในเปียงมิ่งได้มิ่งเอาเอา
เอาเอา
เอา พูดนะ ทับเลยทับสั่ง เอาเนาะลุง นิ่มๆนี่ บ่ ที่นั่งตัก นั่งตักอย่างเดียว เอาเอา กินนั่งอย่างเดียวได้ปะ เฮ้ยเบื้องด่าคนเนี่ย โอ้ด่าไงปวดไปถอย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 บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
เหยียบเกือบ
ด่าไงปวด ด่าไงแห้ง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นั่งลงนั่งลงเออ เออ
โอ้ยจักอะไรดอก พ่อเปาหลับเหรอ
รับแล้ว เอ้ยอย่าพัก
เหยียบขา
โอ้
เหยียบขาพ่อเปาเหรอมิ่ง
ตัวใหญ่เลย เอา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  เอา เอา ก็ไปเหรียญเร็ว วันวันวัน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จะอ้อนไปถึงไหนเนี่ยฮะ
ทับอีกแล้ว
จะอ้อนไปถึงไหนนี่
เบอร์ โอ้คุณพ่อคุณแม่ FC ช่วยด้วยครับโดนช้างทับครับ เบิ่งพุ่งสั่ง ไงฮะ ไปดีกว่า ไปเหรียญท่าอื่นดีกว่าไปแล้ว ไปแล้ว อย่ามาตามเด้อ อย่ามาตามเด้อ ตามมาที่จอ หันดากไปแล้วนั่งแล้ว เอออย่าขาหลังด้วย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่คอยเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ตามแล้ว เอา โอ้ ต้องขอลากันแล้วครับผม สวัสดีครับ เออ